ความลับของเศรษฐีที่ทำไมเขาถึงต้องทำประกัน เพื่อนๆครับวันนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่เป็นเศรษฐีแล้ว เป็นคนที่มีรายได้มาก เป็นคนที่มีรายได้น้อย หรือเป็นคนทั่วๆไปในสังคมก็แล้วแต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่เป็นเศรษฐีที่เขามีทรัพย์สินมากมายแล้วเนี่ยนะครับทำไมเขายังต้องทำประกันชีวิตด้วย ถ้าหากวันนี้คุณเป็นคนที่ยังไม่เคยทำประกันชีวิต ยังไม่เคยวางแผนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าปัญหาของคนพวกนี้อยู่ตรงไหนคนก่อนที่จะเป็นเศรษฐีได้เนี่ยเขาจะมีการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเลยนะครับตั้งแต่หลายๆปีที่ผ่านมาทำให้ทรัพย์สินของเขาเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่เปี่ยมคุณค่ามาก เขาจำเป็นที่จะต้องหวงแหนแล้วก็รักษามันไว้ ส่วนหนึ่งไว้ให้กับตัวเอง ส่วนหนึ่งไว้ให้กับลูกหลาน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำประกันชีวิตเขาเก็บหอมรอมริบได้เงินก้อนหนึ่งอาจจะเป็นเงิน สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน หรือร้อยล้าน หรือพันล้านก็แล้วแต่ เขาจะต้องมาคิดว่าเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับเขาจะต้องไปเก็บไว้เพื่อจะแบ่งให้ใครใช้บ้าง คนแรกที่เขาจะต้องคิดนะครับคือตัวเอง เขาจะต้องแบ่งให้ตัวเองไว้ใช้ยามเกษียณในวันที่เขาทำงานไม่ไหวแล้ว คนที่สองก็คือภรรยานะครับหรือสามีก็แล้วแต่อาจจะเป็นลูกลูกก็อาจจะมีหลายๆคน พ่อแม่อีก ซึ่งจำนวนคนพวกนี้ครับก็จะทำให้ทรัพย์สินของเขาที่เขาหาไว้เยอะแล้วจำนวนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องถูกลดทอนเพราะต้องแบ่งสัดส่วนออกไปหาคนหลายๆคน ซึ่งแทนที่ทุกคนเนี่ยจะมีสถานะที่เป็นเศรษฐีหรือเป็นคนร่ำรวยเหมือนกับตัวเขาเมื่อมีการหารห้าเนี่ยฐานะของคนแต่ละคนที่ได้รับจากเขาไปก็จะถูกหารห้าไปด้วย จากมหาเศรษฐีก็อาจจะกลายเป็นเศรษฐีธรรมดา จากคนรวยทั่วๆไปก็อาจจะกลายเป็นคนไม่รวยไปเลยก็ได้ การทำประกันชีวิตจึงสามารถที่จะช่วยให้ทายาทของเขาเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็นคนรวยในระดับเดียวกันได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับประกันชีวิตทุกวันนี้เนี่ยมีประกันแบบที่เบี้ยประกันเนี่ยสามารถซื้อทุนประกันได้สูงถึงเป็นร้อยเท่าก็มี อยากจะทำมรดกให้ลูกร้อยล้านเนี่ยอาจจะจ่ายเบี้ยประกันแค่เพียงปีละล้านเท่านั้นเอง มีลูกสามคนก็ทำให้คนละล้านคนละล้านคนละล้านปีละล้านอย่างนี้นะฮะถ้าถามว่าพ่อเนี่ยจะอยู่ยังไง พ่อก็ใช้เงินร้อยล้านในการที่จะบริหารหมุนเวียนนะครับหรือลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนออกมา สมมุติว่าได้ผลตอบแทนปีละ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็เอาสามล้านเนี่ยไปทำเบี้ยประกันให้ลูกทั้งสามคน แค่นี้ลูกทั้งสามคนก็มีมรดกทรัพย์สินเท่ากับพ่อแล้วครับคนละร้อยล้าน ถ้าหากว่าเรามีคนที่ต้องอุปการะมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหลายคนรวมถึงภรรยาด้วย บางคนก็มีเรื่องของภาระหนี้สินด้วย เวลาที่เราเห็นคนรวยเนี่ยนะครับมีบ้านช่องใหญ่โตเขาอาจจะมีหนี้สินที่บ้านอาจจะจำนองอยู่ก็ได้นะครับอาจจะมีที่ดินบางแปลงที่ผ่อนอยู่ หรืออาจจะมีหนี้สินทางการค้า เวลาที่เขาจากโลกนี้ไปเนี่ยนะครับถ้าหากว่าหนี้สินเหล่านี้มันมีมากทายาทถ้าหากว่าจะรับมรดกไปก็ต้องรับเอาหนี้สินไปด้วย ก็จึงต้องทำประกันชีวิตที่ครอบคลุมถึงหนี้สินเหล่านี้ด้วย เพื่อให้ลูกๆนั้นสามารถที่จะเป็นเศรษฐีต่อโดยที่ไม่ต้องจ่ายหนี้สินหรือเอาหนี้สินเนี่ยมาหักล้างจากจำนวนที่เขาตั้งใจจะให้กับลูกจริงๆ เหตุผลที่สามถ้าหากว่าผู้เอาประกันเนี่ยเป็นคนที่อายุยืนที่สุดในบ้านเลย ลูกเมียเนี่ยไปก่อนหมดเลย พ่อแม่ก็ไปหมดแล้วเหลือเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเบี้ยประกันทั้งหลายที่เขาเคยส่งมาก็สามารถที่จะมีมูลค่ากรมธรรม์และเขาสามารถที่จะนำกลับมาใช้ในยามแก่ชราได้นั่นเอง ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจการลงทุนในหุ้นในที่มันไม่แน่นอน อย่างน้อยเราจะมีประกันซึ่งอยู่เหนือ ปัจจัยภายนอกทั้งหมดเพราะว่าการตายของมนุษย์นั้นอย่างไรเราก็ต้องตายอยู่แล้วผลประโยชน์นั้นมีแน่นอนถ้าไม่ใช่ทายาทเราก็เป็นตัวเราเองที่จะได้รับเงินผลประโยชน์ของกรมธรรม์กลับมาการวันนี้ผมทวนให้นะครับสามเหตุผลสำคัญคือ หนึ่ง คนรวยทำประกันชีวิตเพราะใช้เงินน้อยกว่าทำให้ทายาทมีความมั่งคั่งร่ำรวยได้เท่ากับตัวเองโดยที่ตัวเองก็ยังเหลือเงินไว้สำหรับตัวเองที่ใช้ในยามเกษียณอย่างที่สองสามารถคุ้มครองภาระหนี้สินต่างๆไม่ให้ส่งต่อไปยังลูกหลานหรือทายาทอย่างที่สามถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อายุยืนที่สุดเขาก็สามารถที่จะรับเงินมูลค่ากรมธรรม์เหล่านั้นนำมาใช้ในบั้นปลายได้ด้วยสามเหตุผลนี้คนรวยจึงชอบทำประกันมากสำหรับคนที่ยังไม่รวยเนี่ยผมคิดว่าแนวคิดนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยแล้วถ้าใครอยากได้คำแนะนำทางเลือกในการทำประกันชีวิตที่เหมาะสำหรับแผนการเงินของตัวเราเหมาะสำหรับอาชีพเราเหมาะสำหรับคนอย่างเราที่มีลูกกี่คนมีแฟนมีพ่อมีแม่ต้องดูแลหรือเปล่าผมช่วยวางแผนได้นะครับแล้วทักมาคุยกันนะครับทางช่องแชทก็ได้หรือใน แอท คอนสแตนต์ เวล ก็ได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ